ชนทุกท่านนะครับแล้วก็ขออนุญาตสื่อสารไปยังประชาชนวันนี้ในนามกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรได้รับการประสานงานจากสภาองค์กรของผู้บริโภคอยากมายื่นหนังสือร้องเรียนเพื่อขอให้ตรวจสอบการดำเนินการประมูลแถบคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวนหกย่านความถี่ของกสทช.นะครับวันนี้นำโดยคุณสุพิญญากลางณรงค์และคุณอิฐบูรณ์อ้นวงษาตลอดจนพี่น้องเครือข่ายของสภาองค์กรของผู้บริโภค อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ทางผู้แทนของสภาองค์กรของผู้บริโภคได้มาสื่อสารถึงประเด็นหรือข้อกังวลต่างๆอยากจะเรียนว่าในฐานะกรรมาธิการในการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรรับมอบหมายอำนาจหน้าที่ให้ทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบศึกษา ประเด็นที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมตลอดจนผลกระทบต่อต้นทุนค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนเราก็เห็นว่า กิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ตลอดจนกิจการเกี่ยวเนื่องต่างๆเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบสำคัญต่อความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมประเทศและนี่จึงเป็นที่มาที่ทำให้กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจวันนี้มารับหนังสือร้องเรียนจากพี่น้องเครือข่ายสภาองค์กรของผู้บริโภค ในส่วนเนื้อหาแต่ขออนุญาตให้คุณบูลอ้นมูลสาได้มาพูดถึงในรายละเอียดตลอดจนคุณสุพิญญากลางลงได้มากล่าวเสริมในประเด็นต่างๆเชิญคุณบูลครับ
ผมอิทธิพล อ้นวงษา รองเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับวันนี้ทางสภาองค์กรของผู้บริโภคพร้อมด้วยตัวแทนเครือข่ายองค์กรของผู้บริโภคนะครับได้เข้ายื่นหนังสือต่อท่านประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ สภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อขอให้ตรวจสอบการดำเนินการประมูลแถบคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวนหกย่านความถี่ของกสทช.นะครับ สืบเนื่องจากทางคณะกรรมการกสทช.นะครับหรือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ ได้เห็นชอบให้ทางสำนักงานกสทช.นะครับนำหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมนะครับในเครือข่ายย่าน แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ ยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับรวมหกย่านความถี่นะครับไปรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก่อนที่จะให้กลับมานำเสนอต่อกสช.เพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเพื่อให้มีการประมูลแถบคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยคาดว่าจะสามารถประมูลภายในไตรมาสที่ สอง ทับสองห้าหกแปดนะครับในทางส่วนของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรของผู้บริโภค สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเรามีความวิตกกังวลต่อการดำเนินการของกสทช.ในการประมูลคลื่นความถี่ในครั้งนี้นะครับด้วยคลื่นความถี่ที่นำมาประมูลเนี่ยทั้งหกคลื่นเนี่ยเป็นคลื่นความถี่ ที่กำลังจะหมดอายุใบอนุญาตนะฮะอย่างเช่นคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ซึ่งปัจจุบันอยู่ในความครอบครองของทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ที นะครับแล้วก็ยังมีคลื่นความถี่ในกลุ่มที่ ไม่ได้เปิดคือคือไม่ได้ถูกประมูลในรอบที่แล้วนะฮะแล้วก็มีการคลื่นความถี่ที่มีการประมูลขึ้นใหม่อีกด้วยนะฮะรวมทั้งหมดหกย่านความถี่โดยจะเป็นการเปิดประมูลในคราวเดียวกันนะครับ ทั้งนี้เราเห็นว่ามันไม่มีหลักประกันที่ชัดเจนนะครับว่าประชาชนในฐานะผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะความคุ้มครองในด้านเกี่ยวกับปริมาณคุณภาพของการให้บริการและก็เกี่ยวกับราคาค่าบริการจากการประมูลคลื่นโทรศัพท์ความถี่ที่ไม่มีเงื่อนไขประกบไว้นะครับโดยเหตุผลสองประการนะครับประการที่หนึ่งก็คือการประมูลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราเชื่อว่าจะไม่มีการแข่งขันที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับด้วยการประมูลคลื่นความถี่ครั้งนี้เหลือผู้ให้บริการรายใหญ่เพียงแค่สองรายเท่านั้นคือบริษัท True Corporation จำกัดหรือ True นะครับกับบริษัท Advanced Info Service จำกัดหรือ เอ ไอ เอส ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สาธารณชนรับทราบกันเป็นอย่างดีนะครับก็ การการที่เหลือเพียงสองรายเนี่ยก็เกิดจากการที่กสช.เองนะครับปล่อยให้มีการรวมธุรกิจในกิจการโทรคมที่ผ่านมานะครับและงานวิจัยของทางวันโอวันนะครับก็พบว่าผู้บริโภคที่ใช้บริการโทรศัพท์มือถือทั้งสองค่ายเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ ห้าจุดเก้า นะครับหรือต้องจ่ายแพงขึ้นอย่างน้อยหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะหรือหลังควบรวมนะครับผ่านรายได้เฉลี่ยของบริษัทต่อผู้ใช้บริการหนึ่งคนนะครับเนื่องจากแพ็กเกจที่เดิมเนี่ยเราเคยได้ใช้บริการในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งถือว่าเป็นแพ็กเกจที่มีราคาต่ำสุดก่อนที่จะมีการควบรวมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับก็ถูกปรับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็หายไปนะฮะ ก็ทำให้แพ็กเกจในปัจจุบันเนี่ยที่ประชาชนใช้อยู่ที่เป็นอัตราถูกที่สุดเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนนะฮะดังนั้นในการเปิดประมูลคลื่นความถี่ในคราวเดียวกันทั้งหมดหกย่านความถี่ในขณะที่เหลือตัวผู้แข่งขันเพียงแค่สองรายเนี่ยก็ไม่อาจที่จะเรียกได้ว่ามันจะเกิดการแข่งขันได้อย่างไรก็เหมือนกับมีตัวผู้วิ่งสองรายแต่มีลูกแข่งเนี่ยมากถึงหก หกลู่วิ่งนะครับก็แทบจะเรียกว่าสามารถที่จะจองคลื่นความถี่กันได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เรามีความกังวลต่อปัญหาคุณภาพและราคาของผู้บริโภคที่ต้องแบกรับต่อไปในอนาคตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะกับประเด็นที่สองก็คือการประมูลคลื่นความถี่เนี่ยไม่ได้มีการวางเงื่อนไขในการกำหนดเพดานราคาค่าบริการสูงสุดเนี่ยประกบไว้ในเงื่อนไขของการแสดงของการแข่งขันในการประมูลคลื่นความถี่ ดังนั้นเนี่ยการวางกรอบคร่าวๆว่าจะดูแลค่าบริการเนี่ยเราก็อยู่ในฐานะที่ยังเชื่อไม่ได้นะฮะที่จะเชื่อมั่นว่าราคาค่าบริการเหล่านั้นเนี่ยจะกลับมาถูกลงหรือมีราคาที่เป็นธรรมกับผู้บริโภคได้หรือแม้กระทั่งราคาหรืออัตราค่าบริการที่จะต้องส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการที่ไม่มีโครงข่ายเป็นของตัวเองหรือ เอ็ม วี เอ็น โอ นั้นเนี่ยก็ยังเป็นคำถามว่ากสทช.จะมีแนวทางหรือมาตรการอย่างไรที่ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยๆรายเล็กๆเนี่ยมีโอกาสลืมตาอ้าปากในการที่จะเข้าร่วมในการใช้บริการโครงข่ายซึ่งเป็นโครงสร้างขั้นพื้นฐานเนี่ยได้นะอย่างเป็นธรรมนะครับด้วยเหตุผลหลักๆเหล่านี้นะครับเราจึงเรียนมายัง ทางคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับของสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อที่จะให้ขอให้พิจารณาดำเนินการตรวจสอบนะครับโดยการใช้อำนาจของทางคณะกรรมการนะครับในการตรวจสอบว่าการประมูลคลื่นความถี่ที่จะเกิดขึ้นนะฮะซึ่งคาดว่าเนี่ย จะอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับนะฮะเพราะว่าสัญญาของ เอ็น ที ใบอนุญาตของ เอ็น ที เนี่ยจะหมดอายุในสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วก็ถูกใช้เป็นเหตุผลในการ เปิดประมูลคลื่นความถี่ทั้งหกแยกความถี่ดังที่กล่าวมานะครับเราก็คาดหวังว่าทางคณะกรรมการเนี่ยจะได้ดำเนินการตรวจสอบ เพื่อที่จะดูว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ มันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศมีผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายของประชาชนเป็นการดำเนินการที่ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนความมั่นคงของรัฐและประโยชน์สาธารณะตามที่รัฐธรรมนูญ มาตรา หกสิบ ได้กำหนดไว้หรือไม่ครับก็ลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุพิชญาการณรงค์ในฐานะกรรมการนโยบายสภาองค์กรของผู้บริโภคและประธานอนุกรรมการด้านด้านสื่อสารโทรคมนาคมและสารสนเทศนะครับที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับท่านประธานกรรมาธิการและสื่อมวลชนครับ
คุณขบูลค่ะแล้วก็เรียนท่านประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างสูงนะคะด้วยความขอบคุณในวันนี้ที่เปิดพื้นที่ให้กับทางสภาผู้บริโภคแล้วก็มารับหนังสือด้วยตัวเองเพราะว่าอยากจะเรียนทุกท่านว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะแต่จริงๆเราเคยมาที่สภาแห่งนี้ปีก่อนเพื่อจะ มาขอให้ทางคณะกรรมาธิการช่วยติดตามผลกระทบจากการควบรวมกิจการโทรคมนาคมที่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือไร้สายเนี่ยเหลือแค่สองรายหลักนะคะแล้วก็ผู้ให้บริการเน็ตบ้านเหลือสามรายหลักจากการที่กสทช.เองปล่อยปละละเลย ให้เกิดการควบรวมได้โดยอาจจะให้เหตุผลว่าไม่มีอำนาจบ้างแล้วก็อะไรต่างๆนานานั่นก็คือเป็นปัญหาที่ยังค้างคาอยู่นะคะตอนนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่คุณอิทธิบูลพูดไปก็คือว่าจะมีการเปิดดิฉันไม่อยากจะเรียกว่าการประมูลด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะเป็นการประมูลได้อย่างไรนะคะในเมื่อเราจะเห็นว่าผู้เล่นในตลาดตอนนี้ค่ะมีอยู่แค่สองรายหลักแต่ว่าจะเป็นการ ที่จะนำคลื่นความถี่ทั้งหมดหกย่านนะคะมาทำการจัดสรรโดยที่เรายังไม่เห็นความชัดเจนในเรื่องของกติกาใดๆเลยนะคะอันนี้ขออนุญาตอ้างอิงสมัยที่เรียนก็เคยเป็นอดีตกสทช.ทุกท่านคงจำได้ว่าในอดีตการประมูลคลื่นความถี่ด้าน สามจี หรือ สี่จี เนี่ยมีข้อพิพาทมีข้อถกเถียงกันในสาธารณะวงกว้างนะคะถึงวิธีการจัดสรรการประมูลถึงรูปแบบการประมูลนะคะหรือแม้แต่การกำหนดราคาพื้นฐาน Reserve Price รวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆที่จะมาจากการจัดสรรคลื่นความถี่ดังกล่าว สังคมได้ร่วมดีเบตกันตั้งแต่สมัยก่อนว่าจะเป็นสูตร N ลบหนึ่งซึ่งสมัยนี้ก็คงยากแล้วว่าผู้เล่นเหลือน้อยรายหรือราคาตั้งต้นสมัยก่อนมีการอ้างอิงถึงงานวิจัยต่างๆแล้วก็ถกเถียงกันทั้งในกสทช.ในเวทีรัฐสภามาจนถึงในสาธารณะแต่ในปัจจุบันนี้เราแทบไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ออกมาเลยนะคะแต่เห็นข่าวว่ากำลังจะมีการทำการที่เรียกว่าประมูล หรือจริงๆคือการจัดสรรหรือว่าอาจจะเป็นการให้หรืออาจจะมีบางคนแซวว่าเป็นการประเคนหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการแข่งขันจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สาธารณะเองส่วนหนึ่งนะคะก็คงจะจับตา ซึ่งเราก็เห็นจากข่าวว่าจะมีกิจกรรมการจัดสรรกันในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ซึ่งมันก็เร็วมากจะถึงแล้วเราอยากที่จะฟังความชัดเจนก่อนของกสทช.ที่จะออกกติกาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะหนึ่งเป็นหลักประกันว่าการบริหารจัดการคลื่นความถี่ในประเทศไทยเนี่ยมันจะสอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคดิจิทัลนะคะเพราะทุกท่านต้องทราบว่าปัญหาในเรื่องของคลื่นความถี่ตอนนี้มีปัญหาการกระจุกตัวมากนะคะ ซึ่งรัฐธรรมนูญย้อนกลับไปเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย กำหนดให้การจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย เป็นทรัพยากรสาธารณะจะต้องให้มีการแข่งขันที่เสรีเป็นธรรมแล้วก็คุ้มครองประโยชน์สาธารณะเราก็เปลี่ยนผ่านกันมาหลายทศวรรษนะคะมาสู่จุดที่ตอนนี้ผู้เล่นในตลาดเหลือน้อยรายแล้วอนาคตของ เอ็น ที ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่ให้บริการด้านโทรคมนาคมก็กำลังจะสูญเสียคลื่นความถี่ไปนั่นหมายความว่าอะไรนั่นนอกจากจะเป็นความเสี่ยงต่อการแข่งขันทางเศรษฐกิจแล้วยังเป็นเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ในยุคอินเทอร์เน็ตด้วยเพราะว่าทุกการสื่อสารทุกๆการซื้อของการดูหนังฟังเพลงดูละครท่านจะต้องทำผ่านโครงข่ายหลักซึ่งเป็นของเอกชนรายใหญ่ทั้งสองรายอันนี้คือความกังวลในอนาคตว่าถ้าเราไม่ alert ในเรื่องนี้ในอนาคตเนี่ยอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงปลอดภัยของการสื่อสารและธุรกรรมที่ต้องอยู่บนโครงข่ายที่มีเอกชนสองรายหลักเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นและดิฉันขออนุญาตพูดยาวไปอีกถึงห้าปีข้างหน้า ที่จะเป็นอนาคตของดิจิทัลทีวีที่กำลังจะหมดสัญญาใบอนุญาตนะคะมีเสียงเรียกร้องจากอุตสาหกรรมดิจิทัลทีวีให้กสทช.ทำโรดแมปให้ชัดเจนค่ะว่าเมื่อหมดใบอนุญาตแล้วเนี่ยอนาคตของช่องดิจิทัลทีวีที่ใช้คลื่นความถี่ จะเป็นอย่างไรต่อถ้าไม่มีความชัดเจนวันหนึ่งวันนั้นอาจจะมีการจอดับนั่นหมายความว่าการสื่อสารทั้งหมดการติดตามข่าวสารละครบันเทิงซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะมีคนดูโทรทัศน์น้อยอยู่แล้วแต่มันก็ยังเป็นทางเลือกหนึ่งที่คานดุล กับโครงข่ายการสื่อสารอื่นๆแต่ถ้าเมื่อวันหนึ่งประเทศไทยไม่มีช่องทางการสื่อสารอื่นๆเหลืออยู่เช่นโทรทัศน์ภาคพื้นดินจอดับไปเคเบิลดาวเทียมทั้งหลายก็อาจจะอ่อนแรงลงทุกอย่างเราต้องสตรีมมิ่งกันหมดอยู่บนเครือข่ายออนไลน์ซึ่งถ้าเครือข่ายออนไลน์เรามีมากกว่าห้ารายขึ้นไปแล้วมีของรัฐที่มั่นคงแข็งแกร่งทำให้เกิดการแข่งขันอันนั้นจะไม่ห่วงอะไรมากนะคะว่าทั่วโลกอาจจะไปในแนวทางนั้นแต่ประเทศไทยเรามีข้อกังวลในแง่ที่ว่าผ่านมาหลายทศวรรษเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของคลื่นความถี่และโครงข่ายเหลือน้อยรายมากๆแต่เราจะต้องแผนอนาคตของเศรษฐกิจสังคมไว้บนโครงข่ายโทรคมนาคมเพียงสองรายซึ่งรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็แล้วก็จริงๆฝ่ายนิติบัญญัติหรือกรรมาธิการก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะเชิญนางกสทช.นะคะมาติดตามตรวจสอบและกสทช.เองก็ยังคงเพิกเฉยยังก็อยากจะ มาฝากท่านกรรมาธิการอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าอย่างน้อยก็อาจจะลองติดตามไปยังกสทช.ดูนะคะแล้วก็ทวงถามไปว่าการปล่อยปละละเลยให้เกิดภาวะในอนาคตที่อาจจะเป็นสุญญากาศของคลื่นดิจิทัลทีวีนะคะมาสู่การกระจุกรวมของ ธุรกิจด้านโทรคมนาคมแล้วอนาคตประเทศไทยทุกอย่างต้องแขวนไว้บนนั้นเนี่ยมันจะมีหลักประกันอย่างไรในเรื่องของเศรษฐกิจของชาติความมั่นคงทางไซเบอร์รวมไปถึงการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะว่าจะไม่ตกเป็นลูกไก่ในกำมือทั้งในแง่ราคาคุณภาพการเข้าถึงแล้วก็รวมไปถึงประชาชนในชนบทอย่างไรด้วยที่สุดท้ายถ้ามุ่งไปในการใช้คลื่นใน หกจี อย่างเดียวโดยมีสองรายก็อาจจะไม่มีคนให้บริการคลื่นในราคาถูกที่คนชนบทหรือผู้มีรายได้น้อยจะเข้าถึงได้อย่างเป็นธรรมซึ่งอันนี้อาจจะเป็นหน้าที่ของ เอ็น ที ที่ต้องกลับมาทำในอนาคตคือการบริการโครงสร้างอินเทอร์เน็ตพื้นฐานให้ผู้มีรายได้น้อยแต่การจะทำอย่างนั้นได้ เอ็น ที จะต้องได้คลื่นก่อนซึ่งถ้าการประมูลโซคอการประมูลหรือการจัดสรรคลื่นไปในกติกาเดียวกันโอกาสที่ เอ็น ที จะสู้กับเอกชนสองรายใหญ่ก็คือ เอ ไอ เอส และ True เป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะคะอันนี้คงเป็นเรื่องที่เราอยากให้กสทช.มาแสดงภาพให้มันชัดเจนว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนยังไงและอนาคต เอ็น ที จะอยู่ตรงไหน การประมูลในอนาคตมันจะนำไปสู่การคุ้มครอง ประโยชน์สาธารณะผู้บริโภคแล้วก็ระบบเศรษฐกิจได้อย่างไรนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับกรรมาธิการที่รับเรื่องของเราไว้ค่ะก็คงจะต้องช่วยกันทำงานและมี เท่าที่เราจะทำได้นะคะเพื่อที่อย่างน้อยก็อาจจะเป็นโอกาสในการที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในการกำหนดนโยบายขององค์กรกำกับดูแลอิสระหรือกสทช.ซึ่งมีปัญหามากภายในในขณะนี้แต่เราก็ยังเรียกร้องหวังว่าท่านจะฟังเสียงทักท้วงของฝ่ายนิติบัญญัติรวมทั้งสังคมและก็ผู้บริโภคบ้างค่ะอย่างน้อยก็เพื่อหลักประกันนะคะของสิทธิของประชาชนคนไทยในยุค ไอ โอ ที หรือยุค หกจี ที่เราก็รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะได้รับประโยชน์ตรงนี้แต่ว่าถ้ามันมีเรื่องของหลักประกันบางอย่างนิดนึงก็จะทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นค่ะก็คงต้องฝากท่านไว้ด้วยและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับก่อนอื่นในนามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับและในนามกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจก็ต้องขอบคุณสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับที่ติดตามอย่าง จริงจังนะครับเอาจริงเอาจัง ใน แต่ไหนแต่ไรนะครับเพื่อดูผลกระทบ จริงๆไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมโทรคมนาคมหรอกนะครับ สภาองค์กรของผู้บริโภคก็ติดตามในทุกอุตสาหกรรมเพราะว่าอยากจะให้ผู้บริโภคหรือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าถึงบริการได้มีคุณภาพนะครับทั้งในเชิงราคาทั้งในเชิงปริมาณอยากจะเรียนทางผู้แทนของสภาองค์กรของผู้บริโภคอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจเริ่มเริ่มทำหน้าที่มานะครับจริงๆเราก็ติดตามการทำงานของกสทช.มาโดยตลอดเฉพาะประเด็นเรื่องผลกระทบของการควบรวมในอุตสาหกรรมนะครับล่าสุดก่อนผมลงมาพบพบทุกท่านเนี่ยผมก็ดูวาระการประชุมนะครับล่าสุดเมื่อปลายเดือนมกราคมหรือเมื่อประมาณเอ่อสอง เดือนเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจก็ได้เชิญผู้แทนกสทช.มารวมถึงนักวิชาการมาเพื่อมาคุยกันอย่างเอาจริงเอาจังว่าเงื่อนไขเฉพาะที่เคย ออกไว้ตอนที่รับทราบการควบรวมของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมเนี่ยวันนี้ถึงไหนแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าทางกสทช.หรือผู้แทนเองยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้ชัดเจนรวมถึงยังไม่สามารถทำให้ทางกรรมาธิการที่รับฟังเนี่ยเห็นได้ว่า ภาคเอกชนปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เคยกำหนดไว้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะยืนยันกับผู้แทนของสภาองค์กรผู้บริโภคที่มาในที่นี้ตลอดจนที่เอ่ออาจจะอยู่ที่บ้านนะครับว่าเราไม่ได้ละเลยและเราก็อยากเอาจริงเอาจังเพราะเราก็รู้ว่ามันส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ ส่วนประเด็นที่วันนี้ทางผมมารับเรื่องร้องเรียนเนี่ยก็อาจจะบอกถึงความสำคัญอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับทางทั้งคุณอิทธบูรณ์แล้วก็คุณสุธยานะครับ อุตสาหกรรมโทรคมนาคม มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อต้นทุนค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนทุกเดือนเราใช้มือถือเราใช้อินเทอร์เน็ตกันนะครับยังไม่นับว่าสมัยปัจจุบันที่เศรษฐกิจเข้าสู่ยุคดิจิตอลทุกคนอยากจะทำมาค้าขายก็ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตพึ่งพาสัญญาณ มือถือทำยังไงเพื่อทำให้ต้นทุนมันต่ำและมีคุณภาพก็จะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มีต้นทุนต่ำลงในการประกอบอาชีพนั่นคือในมิติแรก ในมิติที่สองจากข้อกังวลอย่างที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบว่ากสทช.ยังไม่สามารถทำให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ามีการติดตามมาตรการหรือเงื่อนไขเฉพาะเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคได้อย่างแท้จริงก็ยิ่งนำมาซึ่งความกังวลว่าในการประมูลรอบถัดไป ผลจะเป็นอย่างไร ส่วนสุดท้ายที่กรรมาธิการรับจะไปทำหน้าที่ต่อก็คือจะเชิญกสทช.มาให้ข้อมูลรายละเอียดในการประมูลคลื่นความถี่ ย่านใหม่หกย่านนี้ว่าจะมี เงื่อนไขใดบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รับประกันได้ว่าเกิดการแข่งขัน ทั้งประโยชน์ที่ภาครัฐจะได้ ประโยชน์ที่ภาคประชาชนจะได้ จำเป็นต้องติดตามอย่างเข้มงวดต่อไปก็อาจจะขอเรียนเชิญตัวแทนของสภาองค์กรผู้บริโภคไว้ตอนนี้เลยไว้ตอนกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจบรรจุวาระประชุมก็จะเชิญทุกท่านมาเข้าร่วมประชุมร่วมกันนะครับ ก็ในนามกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจอยากจะเป็นตัวแทนขอบคุณ สภาองค์กรผู้บริโภคในโอกาสนี้นะครับแล้วไว้เราพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ